สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหมิวนะคะ คุณครูหมิวก็จะมาสอนเรื่องหน่วยรักเมืองไทย ในหน่วยนี้นะคะก็จะมีคำคล้องจองเมืองไทยนะคะ เมืองไทยนี้แสนดียิ่ง ทุกๆสิ่งมีพร้อมสรร แผ่นดินสมบูรณ์ครัน ตัวฉันนั้นรักเมืองไทย จากนั้นเรามาดูสัญลักษณ์ที่เป็นธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยก็จะมีอยู่3สี 1 สีแดงหมายถึงชาติ 2 สีขาวหมายถึงศาสนา 3 สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ สำหรับประเพณีไทยนะคะ เด็กๆก็จะเห็นตามภาพเลย จะมีประเพณีสงกรานต์ ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรนี่เราทำได้ทุกวันนะคะ ปล่อยโคม ลอยกระทง ปล่อยโคมกับวันลอยกระทง สำหรับภาคอีสานของเรานะคะ ก็จะทำในวันเดียวกันค่ะ และก็มีรดน้ำดำหัวก็จะอยู่ในประเพณีสงกรานต์ค่ะ เรามาดูขนมไทยกันดีกว่านะคะ ขนมไทยก็จะมีขนมชั้น ใครเคยทานบ้าง มีข้าวต้มมัด ขนมหม้อแกง ขนมสอดไส้ แล้วก็สุดท้ายฝั่งนู้นคือขนมถ้วยค่ะ เด็กๆเคยทานขนมไทยไหมคะ แล้วเคยทานขนมอะไรบ้าง ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปส่งกลับมาให้คุณครูดูนะคะ พร้อมท่องคำคล้องจองหน่วยรักเมืองไทยให้ได้ด้วยนะคะ คุณครูจะรอฟังนะ เรามาดูใบงานกันค่ะ ในหน่วยที่ 12 หน่วยรักเมืองไทย ในใบงานแผ่นแรกนะคะ คำชี้แจงเขาก็จะบอกว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยประ และระบายสีให้สวยงาม ดูประโยคที่1นะคะ เขาเขียนว่าประเพณีสงกรานต์ ก่อเจดีย์ทราย แล้วก็รดน้ำดำหัวให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ และก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ที่สำคัญผู้ปกครองนะคะ ห้ามลืมเซ็นชื่อนะคะ เมื่อน้องๆทำเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อด้วยนะคะ ใบงานแผ่นที่2นะคะ เป็นรูปธงชาติไทย ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเหมือนเดิมค่ะ คำว่าธงชาติไทย ให้เขียนให้อยู่ในเส้นให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีธงชาติไทย ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ใบงานนี้คุณครูคัดเลือกมาโดยเฉพาะเลย เลือกเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปกระทงตามรอยปะได้เลย และก็เขียนคำว่ากระทง อย่าลืมที่สำคัญระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ มาดูใบงานนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะ จากนั้นให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพแล้วก็คำที่เขียนตามรอยปะนะคะ ตัวนี้ให้คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยแนะนำนะคะ ช่วยดูด้วยว่าคำไหนคือคำว่ารถตุ๊กตุ๊ก คำไหนคือวัด คือช้าง คือบ้านเรือนไทย เสร็จแล้วให้เด็กๆใช้ดินสอโยงเส้นแล้วระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ แผ่นสุดท้ายของหน่วยรักเมืองไทย เด็กๆลองทายสิคะว่าเป็นอะไร เป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผลไม้ไทยนั่นเอง ให้เขียนตามรอยเหมือนเดิมนะคะ คำว่าผลไม้ไทย แล้วที่สำคัญให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ ส้ม กล้วย องุ่น ไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่น แอปเปิล ก็ให้เด็กๆระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าอยากได้3ดาวให้ตั้งใจทำนะคะ ไปแล้วค่ะ